ปัญหาก็คือเราไม่เคยมี มานั่งดูรายละเอียดเรื่องการขายเลย ปกติก็แบบว่าขายแบบบ้านๆลูกค้าถามมาซื้อไปคือไม่เคยมานั่งแบบลงรายละเอียด จริงจังว่ามันคืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันมีเรื่องที่เราต้องทำแต่เราไม่เคยได้ทำหรือแบบ ไม่รู้อ่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าต้องกลับไปทำไปเช็คตัวเองอีกหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการ train ลูกน้องการให้อบรม ข้อมูลพื้นฐานซึ่ง จริงๆมันเป็นเรื่องที่แบบมันควรทำอยู่แล้วแต่เราก็ไม่เคย recognize ว่ามันต้องทำเรา expect ว่าลูกน้องจะต้องรู้อยู่แล้วสิแต่เราไม่เคย raise ขึ้นมามันเป็นประเด็นให้ลูกน้องเห็นความสำคัญตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่นชอบสำคัญนี้ก็คือพี่นายสามารถถ่ายทอดให้แบบว่าอย่างเราอ่ะไม่เป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องการตลาดเนาะเราก็สายวิทย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวิธีการถ่ายทอดอะไรเงี้ยคือเอาเล่าเรื่องจริงมาถ่ายทอดให้เราเก็ตไม่ออกมาเป็นแบบทฤษฎีคือมีทฤษฎีวาง แต่ว่าถ่ายทอดให้เราแบบเก็ตอะไรเงี้ยค่ะแล้วเห็นภาพว่าเราจะไปใช้ยังไง มันเหมาะกับทุกๆคนนะเพราะว่าทุกธุรกิจมันก็ต้องมีการขายอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นเซลล์หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่เขาไม่รู้ว่าการเป็นเซลล์มันยากขนาดเนี้ยเพื่อให้เห็นแบบ งานรวมๆอะไรก็คือมันได้ประโยชน์ทุกฝ่ายคิดว่า